เขาอะเปลืองตัวโดนด่าโดนกระทำจาก โซเชียลบูลลี่เนี่ยเขายังแบบว่ารู้สึกกันทุกคนน้อยอกน้อยใจแล้วทำไมรัฐมนตรีถึงได้ลอยตัวขนาดนี้ เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าเราไม่ได้คิดคนเดียวนะ
เรา เราเรา
เรื่องขอให้นายกตรวจสอบการทำงานของรัฐมนตรี ดี อี เอส เนื่องด้วยสภาวะของประเทศไทยณตอนนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้งของผู้คนในสังคม การต่อสู้กันจะอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม วิธีการที่นิยมนำมาใช้เพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามคือการสร้างข่าวปลอมหรือ Fake News ทุกหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และมีอำนาจโดยตรงในการเข้ามาจัดการกับข่าวลือคือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและประชาชนเห็นชัดในเชิงประจักษ์คือ ดี อี เอส ไม่สามารถจะจัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ข่าวปลอมยังทั่วประเทศก่อให้เกิดความเสียหายในวงมีนาคม สองห้าหกสี่ จนถึงปัจจุบันว่า มีความสามารถและมีความเหมาะสมเพียงพอหรือไม่ ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อกำกับดูแลกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งถือเป็นกระทรวงหลักสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ โดยกลุ่มพสกนิกรปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งประกอบ
หลังจากยื่นหนังสือแล้วถ้าไม่มีความคืบหน้านี่ทางกลุ่มพสกนิกรปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
เตือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนก็ดีนะครับเรื่องคุณหมอก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์
จากคำสัมภาษณ์ของ ท่านปลัดกระทรวงเนี่ย ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะทำงานแล้วก็จะเร่งรีบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อยากจะให้ท่านทำได้อย่างที่พูดไว้จริงๆด้วยครับ
ทนไม่ได้จริงๆนะครับที่เพจต่างๆหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ย
ขอขอขอดูแขนหน่อยค่ะ นี่ อันนี้นี่ อ่ะนี่นะคะ เขาแสดงตัวตนจุดยืนของเขาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าผมทนไม่ได้จริงๆนะครับที่เพจต่างๆเนี่ยออกมาบิดเบือนข่าวต่างๆ พนักข่าวทุกคนจะสังเกตครับผมมีการไปยื่นฟ้องหนึ่งสองนะครับ แต่อีกเพจหนึ่งกลับมาบอกว่าผมไปโดนหนึ่งหนึ่งสองอ่ะดูเลยครับแล้วก็ยังมีประชาชนบางกลุ่มบางคนไปหลงเชื่อ ข้อมูลของเพจนี้ครับประเด็น
ค่ะ
ดังนั้นเองผมฝากพี่จัมโบ้ด้วยนะครับให้ช่วยกระตุ้นเตือนนะครับให้ช่วยขับเคลื่อน นะครับทุกวันนี้ผมว่าวิกฤตที่สำคัญเลยอยากให้ทุกคนร่วมมือกันคือ เอาชนะโรคโควิดไปให้ได้ด้วยกันนะครับ
สองมีนาคม สองห้าหกสี่ จนถึงปัจจุบันว่า